สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลครับ มื้อนี้พิกัดเดิมครับ จอดเซเว่นอำเภอนำหนาวครับ กะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในน้ำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาไปเมืองเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง จอดซื้อของอยู่ น้ำหนาวกันครับ นี่ครับบรรยากาศเศร้าๆครับ มื้อนี้เห็นรถหาคันครับ ที่จะไปเก็บเห็ด สวนทางกันมาหาคันเนาะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามมาไม่เด้อพี่น้องสิพาไปชมบรรยากาศเก็บเห็ดเก็บ นั่นเฮาครับ อ่าไปครับพี่น้องลุย เห็ดเผิงน้ำหนาวพี่น้อง จวดเลยครับจวดเลยพุ่น
คุณน่ะ
เต็มอยู่ครับ
คุณอันหนึงอ่ะเห็นว่าเราเฮ็ดอันนางว่าเห็นไหม
กำลัง เออกำลังออกพี่น้อง
ขอเก็บอนุญาตเก็บนะคะ
กำลังออกกำลังออก
ออกอีกแล้วจ้าสาวผู้ไทยมาเด้อ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง งามๆครับงามๆ เออ เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งยักษ์
อีกสองอันพี่น้อง
อืม งามๆเลยครับงามๆเลย
มาเอานี่อีกพี่น้อง อุ้ยอีกสองเลยเพีย เหยียบเฮ็ดเด้เหยียบเฮ็ดเด้
เออเห็นอยู่ มึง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  กำลังออกครับพิกัดน้ำหนาวนะครับ ซับสว่าง บ้านซับสว่างนะครับ
เฮ็ดบักคำ
<laughs> จุดจวดมึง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  เอองามงามครับ มึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวติไปสรุปยุรถให้มึงครับเดี๋ยวพอช็อตง่ายๆเดี๋ยวก็ติท้ายมึงอีกนะพี่น้องพอดี เอาไปไว้รถแล้วเทียนึงครับ จวดพี่น้องจวดจวดไปลุยต่อเอา มึงครับ ไปลุยครับลุย มึงมึงมึง
สั่นเลย พอเฮ็ดโม่
<laughs> ในหมู่บางไงครับไปลุยครับ เพิงครับเฮ็ดเพิงพี่น้องเฮ็ดเพิง อือ ยังไงเลยครับ
มาอีกสองดอกแล้ว
สองดอกอยู่ทางไหนคะ
สามดอกคุณต้นนี่ เอานี่ก้อนจ้า
ใส่ใส่ใส่
เอาทางนี้ก่อนนะคะสี่คุณต้นนี่
ใส่พี่ โอ้ยพี่พี่น้อง ปลาล่ะตุมุกติมิอยู่ครับ
เก็บนะคะ ทางพุ่นอีกสองจ้า
ใช่อย่าอย่าพี่น้อง นี่อุ้มบ่ นี่อุ้มครับนี่อุ้ม
นี่คือ ทหาร ทหาร เก็บแล้ว
เห็ด เห็ดเพิ่งทหาร น้องพี่น้องใช่ละ
เหยียบเห็ดหนูซะ
อู้
เหยียบเห็ดหนูเด้อนี่
ยืนกวมอยู่พี่น้องมันเกียบมันเหยียบ พูดแล้วครับพูดแล้ว
อืมไปแล้วจ้ะนี่
เอาเลยเอาเลย
เอาไปได้แล้วจ้า
ตามเราที
มาแล้วจ้าเป็นเชือก
เป็นเชื่อครับ เสร็จแล้ว หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ ไปต่อห้องพี่น้อง มีอีกบ่
หาหน่อยจะดูพ่อจะได้
พิกัด น้ำหนาวครับกำลังออกเห็ดผึ่งอีกรอบครับพี่น้อง เห็ดผึ่งกำลังออกอีกรอบเนาะ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือปลาต้นสนครับ ปลาต้นสน ก่อน ก่อนเขา เขามองตู้น้ำมันสีแดงนะครับพี่น้อง เออ เออปลาที่มีสะพานหน่อยสะพานไม้ไผ่นั่น บ้านซับสว่างนั่นไปมาเมื่อเช้านี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถเนาะพี่น้อง เออไปปล่อยแล้วครับพี่น้องปล่อยแล้วพนะ ไปเมืองไปเมืองไปเมือง ไปเมืองครับไปเมือง อะไรออกใกล้ๆกันเลยครับ ไปเมืองไปเมืองพี่น้อง ใส ว้าวหวานเจี๊ยบครับ เอาเอาเลยเอาเลยทอทหารอดทนตัวนี้
ไม่ใช่
แมนบ่ บ่แมนติ คือยังทอทหารเฮ็ดเพิงหยัง
หวาน
ให้เพิ่งหวานครับ ฮะ มึงมึงมึงคุณนายคนใด บอก เอฟ ซี นะพี่น้อง หวานเจี๊ยบบ่
หวานเจี๊ยบ
<laughs> ไปลุย ต่อครับพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้องจัดไปอีกหนึ่งครับ เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งกำลังออกพี่น้อง ทหารอดทนเดี๋ยว ทหารอดทนจ้า หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบจ้า
จัดไป งามๆครับ ไปลุยต่อครับพี่น้อง
ที่มันอยู่ช่วงนี้เยอะอยู่
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว ของไงของไง เล่นของไงครับ หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องมันมัน ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์น้ำเลยด้วยครับ เมือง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  พิกัดต้นนี้ต้นสนครับรถจอดอยู่นี่ครับพี่น้อง รถจอดใกล้ๆนี่ พอได้ปนครับ เออ ถาก้อนถาก้อน เออไปเมืองเห็ดอีกพี่น้องไปเมืองเห็ดไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดไปไปเอา จวดพี่น้อง ดอกไงครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง
เก็บนะคะ
อันนี้ อันนี้คุณนายเราพ่อครับ คุณนายเราพ่อครับ
สงสัยจะได้กลับมาจอบเรื่อยๆ
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
ไม่ต้องเห็นเผิงหวานเจี๊ยบ
เมื่อเมื่อกี้ผมได้ดอกนี้ครับ นี่ผมได้ดอกนี้ครับ
<laughs>
เอาใส่กระต่ายไงไว้กันครับ
โอ้
มากับทีมงานหลายคนอยู่ครับสองสามคนครับพี่น้อง เอ๊ะตอนนี้ก็อยู่รถครับอยู่ตรงมองจอดรถเนาะพี่น้อง มองจอดรถต้นสนนี่เนาะ ต้นสนนี่เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวผมไปไทยเมืองไว้อยู่จุดใดเนาะครับ หาอยู่ใกล้ๆรถนี่แหละพี่น้องหาอยู่หากินใกล้ๆรถครับ กะ ตอนนี้ เมื่อนี้ก็ยังออกอยู่ครับเห็นหน้าขาวน้อยเห็ดนั่นออกออกอยู่พี่น้อง เห็ดเพิงเริ่มออกแน่ครับ ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ครับเห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงทหาร ออกอยู่ครับมึงคอยเขาเจ้าเคลียร์พี่น้อง มุนเอเล่เลยครับ <laughs> อย่าลืมพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์น้ำในเด้อ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับหาอยู่หากินครับ เดี๋ยวเรากลับไปเมืองคลิป เฮ็ดรถเฮ็ดล้าเฮ็ดงานกับมีครับเดี๋ยวคือมื้อนี้วันหยุดครับก็เลยพากันมาเที่ยวมาเล่นมาหาเก็บเห็ดครับ
ดานาพาขึ้นเขาหาหน่อไม้
เดี๋ยวมีคลิปเมืองน้องใหม่น้ำพี่น้อง ไปจวดพี่น้องจวดจวด เห็ดขาวครับ พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดกอแดงครับ
เก็บเลยเด้
อืม เห็ดกอแดงสวยๆ กีหน่อยนั้นกับนี้ครับ กำลังงามสมีกำลังเสียบพี่น้อง ตืมกันครับตืมกัน ไป
เต็มเลย
ลุยครับ สรุปผลงานครับมื้อนี้ บ่หลายดอกพอได้ปนครับ นี่ครับ ผลงานครับผลงานมื้อนี้ เห็ดรวมกับเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งกำลังออกอีกเด้อพี่น้อง มันเอางาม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 
อืม
พิกัด ป่าต้นสนเนาะ ป่าต้นสนครับรถบ่ซ้ำหลายปานใดครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่ล่ะ ฮะ หกเด้ออาทิตย์ที่หกเดือน
ผมก็คิดว่า เจ็ดแปดสิงหา
สิงหาเออ สิงหานะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> ผู้ใดอยู่ไกลๆกับฟ้าวมาครับ <laughs> เห็ดเผิ่งกำลังออกอีกรอบด้วยครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งกำลังออกอีกรอบ กำลังงามครับนี่ ออกทั้งทุกป่าเลยครับหลังอำเภอ บ้านซับสว่างแล้วก็ ป่าต้นสนเนี่ยครับมองมองก้อนบ้านซับสว่างก็คือตู้น้ำมันสีแดงครับทางเขา เดี๋ยวผมสิไปถ่ายทางเขาเมืองน้ำเนาะพี่น้อง ไปสรุปผลงานมื้อนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ สมาชิกจะคนหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกกับผมเนาะหกคนครับ พอได้ปน <laughs> ปนหมดนี่สิกินหมดป่ะพี่น้อง ไปฝากกดแชร์กดไลค์น้ำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ไปเมืองทางเขาเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมว่าที่ถ่ายทางเขาเมืองเดี๋ยวผมลงไปเมืองเนาะก็เลยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องคลิปนี้ผมมีอย่างไร กะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
รอบแรกไป
ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง
ไปบ่ได้เขากล้องหรอก
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้ ล่างแล้วครับ
เทใส่หม้อไป
อันนี้มิสเตอร์เพิ่ง <laughs> มิสเตอร์เพิ่ง
บักหลายอะ
นี่
ถือไปเทก่อนไป
อันนี้นาขาวนาแหละ นาแรง นาชม
แต่ว่าเห็นร่วม
<laughs>
เห็นรวมเรากันแล้วเลย
ไปเทไปเอาไปเทเออเอาไปเทไป เทใส่หม้อใส่หม้อฮ้อนนั่นไป
เฮ้ ได้คนบ่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
บ่เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเองดอก
พอได้ป่นนี่แหละพี่น้อง
เท
ปนบดดีเบิ่งเลยอีพอ
<laughs>
ไปขัวตัว
ขี่สัตว์เอาเลยเลยเยอะไปบ้าน
ขี่ย่อยเอาเลยแหละ
เราน้องใหม่เราก็แล้วมื้อนี้กูเห็นเขากินมากูก็เลียใจ
ปนปนปน
ปื๊ดอันนี้มันคักมันแหน่ดินี่
เฮ็ดเผิ่งแม่สูโอ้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 
ปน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 
ปื๊ด
เอาไปลวกไว้แล้วครับ
ดอกนี้บ่แม่นกูได้บ่วะ
หวานเจี๊ยบ
แม่นอยู่ เดี๋ยวหม้องเก่ามัน
แค่ใบหน่อยก็เลยยืมมัน
ทางออกปลาพี่น้อง ประมาณนี้ครับออกจากไม้จากต้นสนครับเมื่อกี้ อุ้ย หลุมครับหลุมหลุมหลุม ขออภัยด้วยครับขนาดสั้น ทั้ง ทั้งไทยทั้งขับรถครับ เขาว่าลึกวันไหนดอกพี่น้อง อันนี้ขาออกด้วยครับว่าไม่ขาเข่า ผมได้ทายขาออกให้มึง ขึ้นเนินไปนี่ก็เป็น เป็นสามแยกเนาะพี่น้องที่แยกเข้ามาครับ เดี๋ยวขึ้นไปหอนเนินเดี๋ยวผมท้ายแยกเมืองครับ ไปพี่น้องหวานเจี๊ยบ มาหอดปลายนี่เลี้ยวซ้ายลงไปนะพี่น้องเออเลี้ยวขวาโอ้ผิด <laughs> เลี้ยวขวาลงไปนะครับ เลี้ยวขวาลงไปทางที่ผมมาเนี่ยครับ เออ ทางนี้เป็นทางออกนะพี่น้อง เป็นทางหินมาครับ เดี๋ยวไปถ่าย รูปทางหน้าให้เมืองครับ โอเคครับ นี่พี่น้องทางเขาครับ มันจะมีป้อมยามห่างครับทางนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เนี่ยครับ มีตู้ น้ำมันก็จะปิดไว้ครับตู้กาแฟสีแดงๆสมๆนี่พี่น้อง อ่า นี่ก็คือทาง อำเภอนะครับอันนี้คือเขาอำเภอล่ะ กลับไปทางอำเภอนำหนาวครับ นี่พี่น้อง สังเกตมั้งนี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ เข้าไปป้าต้นสนเนาะพี่น้อง ครับโอเคครับบ๊ายบายพี่น้อง